ให้ใจอยู่นี่ก็คือ 27 ครับ
ครับ
ถ้าเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่แม่นเลขสามคู่นี่ พ่อจ่อยยังยืนยันนอนยันว่าออกอีหลี จ่อยยังยืนยันนอนยันว่าออกอีหลี
ศูนย์เตี้ย
มาแล้วพี่น้องมาแล้วนะคะ
ซื้อ 20 29 นับ 29
ขนาดว่าจักรยานสองล้อสองล้ออยู่ที่พ่อจ่อย
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชม
แม่น
พ่อจ่อยมาแล้ว
นี่อยู่จักรยานเห็นบ่มาเอาตั้งไงยับ
พ่อยับเข้ามาอีกแน่พ่อ สีแดงพ่อ สีแดงแรงฤทธิ์พ่อนั่นเห็นบ่พ่อ
ครับพี่แดง
พ่อเสื้อเจตังเด้
โอเคครับ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้สูกผู้หมันมาเนาะ
กับลังคนเพิ่นกับว่าได้น้ำอยู่ที่พอเพิ่นกลับหัว92เป็น62
เอาพ่อยางมาพ่อบ่เห็นไผบ่อยู่ทางหน้าบ้าน
เห็นอยู่ครับเดี๋ยวบ้านเพิ่นนั่งอยู่
แน่ บ่
เพิ่นมาแล้ว
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ติ นึกว่าบ่มีคนแหม
มันถึงเวลา
เพิ่นคือบ่ปากบ่ออก
ถามหาผัวดิ
อันนี้พ่อจ้อยกับฝันแล้วล่ะฝันแบบเก่า แต่ว่ามันสิคือเก่าหรือบ่คือเก่า
ฮะอีพ่อฝัน
ฟันดีบ่พ่อฟัน
ฝันในคืนเดียวกัน
แล้ว ค่ะ
ต่อเนื่องในคืนเดียวกันฝันสองต่อตอน
ค่ะ
ฝันตอนแรกฝันไปจูดบั้งไฟอีกแล้ว
ค่ะ
ผู้ใดเจอได้นวลเลย
ผู้ใดจื้อได้นวลเลย
นั่น ที่ได้แต่ว่าฝันไปจูดบั้งไฟแต่ว่าจำตัวเลข
ตอนนั้นพ่อจ้อยคิดว่ามันออก90กับ17 ตอนไปจูดบั้งไฟ
ตอนนั้น งวดนั่น
แมน
อืม
จูดบั้งไฟขึ้นบั้งไฟเนี่ยขึ้นอิงติ้งเข้าขี้ฟ้า
เอาขี้ปลาลิบ
เรียบ
เออแม่นเนาะ
แมนครับ
90งวด
ป่านนี้พ่อจ้อยก็เลย ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาแล้วมาเขียนเลขไว้ละพ่อจ้อยก็เลย นอนลงไปอีกเลยฝัน
ค่ะ
ฝันว่าเหาเต็มหัวนึง
อืม
โอ้ย
เหา
เขาขึ้นว่าพ่อจ้อยบ่
แมนครับมันคือขึ้นได้วะ
อ๋อ อยู่ได้จังไหนติ
มันอยู่ได้ยังไงเขา หวีลงไปเลยก็ หวีลงใส่ผ้าขาวน่ะ ดำคึกมึก หวีลงยังไม่ก็ดักกำคึกมึกงัวงัวงัวอยู่ไม่ต้องตัวแม่ใคร
ค่ะ
เอาอ่ะ
เหาน่ะพี่ก็บักเงือบเงื้องเงือบเงื้องเงือบเงื้อง
สดิแตกปุ๊ๆดีเนาะ
โอ้ยมันก็เป็นสีล้อมบ้านนี่ว่าซั่นหวีจวกลงจวกลงหวีเสนียดน่ะ
อ่า
เอาหวีเสนียดมาหวีเสนียดมาว่าซั่นหวีบ่ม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 ลงเต็มผ้าดำกำคึกมึก
ค่ะ
อืม
จังว่า
อันนี้ฝันใหม่บ่ครับ
แม่นครับฝันไหมนี่แหละ
ฝันตองวดเลยบ่พ่อจ่อย
อันนี้พ่อจ้อยนี่ คือเคยฝันอยู่ทีหนึ่ง เลขมันออก56ครับ
ฝันเห็นเหา
แมนครับ
ถ้าฝันเห็นเหาออก56ว่าซั่นพี่น้อง
แมนครับ กระจังจะเบิ่งว่ามันที่แม่นบ่แม่น17 กับ56นี่พ่อจ่อย คิดว่าบ่ตัวใดกับตัวหนึ่งดีบ่ดีมากถึงสองตัว
อันงวดที่ผ่านมานะ
17กับ 56
โชคดีบ่ครับพ่อจ่อย
โชคโยซ้ำบ่ถือแล้วพ่อจ้อยถือ20,000ซ้ำบ่ถือครับ
ครับ
อ๋อ
ฝันว่าจังไหนครับงวดที่ผ่านมา
มันลบ งวดที่ผ่านมาพ่อจ้อยฝันว่า เห็นผู้เฒ่าถีบสักยานมาครับ
ครับ
ถีบสักยานไว้ไว้ไว้มามันสิมีโพดหนึ่งอยู่หั่น เด็กน้อยเขาไปซุ่มอยู่หั่น เมื่อจะเข้าไปหันว่าซั่นแล้วก็แวะวับเข้าไปในโพน เราถีบมาเราก็เอาสักยานไปยิงไว้โพนนั่นล่ะ บ่มีผู้เฮ็ดดอกเอามาไว้นี่ทุกเที่ยว่าซั่น
ในความฝันนะ
แม่นครับ งวดก้อนนั่นครับ
ครับพ่อจ่อยเลยตีเป็นตัวใดครับที่ฝัน
พ่อจ้อยก็เลยตีเป็น92ครับ90แล้วก็20ครับ
ครับ
แล้วพ่อจ้อยก็ยังย้ำอีกว่าล้อรถจักรยานนี่สองล้อ
แม่นพอจะย้ำอยู่
มันสิเป็น 00บ่
อ๋อครับ
นั่นล่ะ
อืม
แสดงว่าโชคดี
มันก็เลย ได้ทั้งบนทั้งล่างพ่อจ้อยได้ทั้งบนทั้งล่างว่าหั่น
ครับ
ซื้อไปเบิด20,000กว่าครับ 22,000ครับ
ค่ะ
อืม ได้มาเท่าไดบัดนี้พ่อ
ได้มา20,000ครับ
ขาดทุนอย่างงามเดียน
ขาดทุน
แต่ว่าบ่หลาย
2,200ครับ
ขาดทุน 2,200
อืม
แสดง
เว้า
พี่น้อง
ว่าความฝันของคุณพ่อจ่อยก็ถือว่าฝันแม่นอยู่นะครับเนาะ
ตรง
แม่นครับ
ตีได้ 00
ผู้ใดตีได้คือนับเงินหลดครับท่านผู้ใดตีได้คือนับเงินเลย อันนี้เป็นความฝันที่แท้จริงว่ามันความฝันหลอกลวงคันบ่ฝันก็คือบ่ฝัน
ๆค่ะ
พ่อจ้อยว่านี่ระวังบั้งไฟ กับเฮาขึ้นหัวพ่อจ้อยนี่ ให้ระวังครับ
บวชไม่นี่เนาะพอจอยเนาะ
แม่นครับให้ระวังเลย
ค่ะ
บั้งไฟกับเฮาขึ้นหัว
ให้ระวังไว้เลย
บั้งไฟนี่มันเป็นหนึ่งบ่พ่อ
แม่นครับ
โอ้มันเป็นบั้ง
บั้งไฟบั้งหนึ่งพ่อจ้อยนี่เป็นเจ็ดครับ
ค่ะอ๋อ
ยายเนี่ยเพิ่นตีแม่นอีหลีครับ ในงวดนั้นในงวดที่พ่อจ้อยแบกไฟไปบั้งไฟไปจุดครับ
ค่ะ
บั้งไฟอยู่อิงติ่งครับ
อืมงวดนั้นเข้าเลย
เข้าเลยครับเพราะว่ายายนั่นว่าสิไปซื้อ91นี่หยังว่าซั่น
ค่ะ
ก็ซื้อ71ตัวเจ้าก็เป็นเจ็ดว่าซั่นบั้งไฟก็บั้งหนึ่งแล้วว่า
ค่ะ
ป่านนี้งวดนี้มาฝันอีก ไปจุดบั้งไฟอีก
หน่วย17มาอีกแล้วคันวางสั่นพ่อ
ก็ยังว่ามันคือจังเฮ็ดแขนแท้บางหันซั่นดิ
<laughs> เจ็ดสิว่า
<laughs>
ยังสลืมสลืออยู่ดิเดี๋ยวนี้ ถ้ามันเขาตีแก่นตาก็สลืมสลืออยู่เดี๋ยวนี้ ก็ถือว่าพ่อจ้อยนี่ก็ถือว่าไปมวนน้ำย่ายแขวดำย่ายแขวดำนี่เราก็เก่งครับ
ค่ะ เก่งแบบใด
เราเก่งนี่เราบอกงวดบางหนึ่งเราว่ากับแก่มันปีนหัวลงอยู่เฮียนหลังเก่าครับ
ค่ะ
กับแก่เสียกห้อง12เทียครับ
กับแก้
กับแก่เสียกห้อง12เทีย
ค่ะ
เราพาไปเบิง มันกับแมนความเล่าอีหลีครับ
ค่ะ
กับแก่มันปีนหัวลงมันก็เป็น62ครับ
92เป็น62ติ
แมนครับ เราย่านบ่ถือแต่ปานนั้นก็เหยียบบ่ถือ เพราะว่าไปซื้อไว้แล้วก็บ่พอใจซ้ำซื้อไว้นะ
ค่ะ
แบบซื้อไว้แบบบ่พอใจซื้อแล้วก็ทิมเลยจังซี่ล่ะ
ซื้อแบบบ่มัก
ซื้อแบบบ่มัก
ย่านมันบ่ออก
อย่ามาบอกโอ้พี่บ้ายังจะไปซื้อเลข00เขาว่า
<laughs>
แต่ว่าพ่อก็ให้วิ่งศูนย์พ่อมั่นใจศูนย์เนาะ
แมนครับให้วิ่งศูนย์งวด
พ่อได้ย้ำ FC อยู่ได้เนาะค่ะงวดวังหันศูนย์นี่
แมนครับ
โอ้ศูนย์มาแห้ง
ระวัง6กับ7งวด
วันนี้ตัวใดก็ครับพ่อ
ระวัง6กับ7
6 กับ
หก
7 นะคะท่านผู้ชม
หกยังบ่ไปไสบ่พ่อ
แมนอันนี้พ่อจ้อยตีแล้วครับ
มันสิมาอีกอยู่บ่พ่องวดนี้หก
เขียนตาม
กลางแล้วบานนี่ กลางลงแล้วพี่น้อง
เป็นตัวใดเนี่ยพ่อบอก FC นะครับ เผื่อ FC อยากฟังจากปากพ่อ
ก็ 6 6 1 7ครับแล้วก็6 2 7ครับ
617 627
แมนครับเพียขึ้นเพียลงไว้ครับ
ตีจากความฝันเลยแม่นบอกครับ
แมนครับตีจากความฝันเรียบร้อยครับตีจากความฝันเรียบร้อย
ครับ ฝันใหม่ๆเนาะพ่อเนาะ
โอ้
แมนครับ
เหาเหาเหาลดลงมาใส่เฮาให้เนาะ
ให้ระวังเหา
นั่น <laughs> อีพ่อว่าเหา
ให้ระวังเหา
ค่ะ
เหานี่มันจะเป็น5 6ทันที
ถ้าเหามานี่
แมนครับ
เหาจับหัวนี่
แมนครับ
เป็นตัวนี้บ่พ่อ
แมน จูดบั้งไฟนี่ก็เป็นตัวนี้
ตามต้อง
ตัวไหนครับ
17
17กับ
17
90 91
17กับ90งวดนั้นในงวดนั้น
17 กับ 90 ในงวดนั้น แต่ว่างวดนี้
เฮ็ดจังไดก็ถือหรอกเลขน่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ถึงบ่ฟังวันนี้
อืม
ถือ
ถึงอีกบ่ครับ
บ่ถือในบ้านซื้อก็ถือแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
เราไปหยิบลอตเตอรี่ไว้
นี่แหละคนว่าเจ้าพ่อจ้อยขี่คุยเขาสั่งแนวนี้แหละ
<laughs>
ก็ถือว่าสั่น00กับ 62ก็
แม่น
เว้าความจริง
ปีนหัวขึ้นหัวลงอ่ะ เว้าความจริงมันไม่ยอมรับความจริงก็สั่นเขาบ่ใส่ชื่อว่าคนหรอกครับ
แม่น
อีพ่อก็เว้าความจริงยอมรับความจริง
แม่นครับ ก็ให้รับความจริงแน่คันผู้ใด
ค่ะ
เบิ่งพ่อจ้อยแล้วคันว่าโอ้ยมันขี้คุยอย่าไปซื้อน้ำมันค่าหัวล้านนี่
อย่าเบิ่ง
ก็อย่าบ่ต้องเบิ่ง
ผ่าน
ผ่านไปก็ไปเบิ่งบางเพิ่นเฮ็ดคักๆเก่งๆครับ
มักผู้ใดเบิ่งผู้นั้นสิเนาะค่ะ
แม่นครับเพราะว่าพ่อจ้อยนี่บ่เก่งครับ
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้บ่ทันหลุดจักเทื่อครับ บ่เก่งหรอกครับ
เฮ็ดเอง พ่อเฮ็ดเองซื้อเองเนาะ
แม่นเจ้าของฝันเองซื้อเอง
ฝันฝันดิมี
ค่ะ
เราฝันล้วนๆดิ
แต่ฝัน
เราบ่เอามื้ออื่นนี่เรามีแต่ฝัน
ฟันเองซื้อเองตีเอง
แม่นครับฝันเองซื้อเองครับ
ค่ะ
ให้ระวังเหาครับ
56นี่บ่ครับ
คิดว่า <laughs> อย่าเฝ้าเตรียมอย่าเฝ้าอั้น
อย่าเฝ้าเต็มอย่าเฝ้าอันหาหกนะคะ
ขายไปซะก่อนใจเย็นๆ
ค่ะ
อย่าให้มันอารมณ์ร้อนคันไพ่กระเป๋าเงินไปแล้วซื้อบ่ได้มันยาก
เอ้า ออกคลิปไปตอนนี้ไล่สดมันสิอันอยู่บ่เนาะ
อันครับว่าท่านได้ออกคลิปอันรับแล้วครับ
อ๋อ
กันว่า
มันสิบ่เป่าบ่
ไม่
กันว่าพ่อจ่อยติ
ฮะ
พ่อ
จักพ่อจ้อยก็บ่รู้
เหากับ เหากับ
แสดงว่าเมื่อกี้นี่ไปหาซื้อบ่
เหากับหัว
คันมันเป่า มันสิเป่า66กับ55
ให้กั้นไว้บ่ครับ
อืม
6 กับ55
ตัวนี้
กันไว้กัน
แม่นครับ
ถามมาเป่าเนาะ
กับ 55กันไว้
แม่น
กันเบิ้ล
แต่ว่ามันสิบ่เป็นบ้าคือว่าหันดอกติ
กันเบิ้ลเนาะ
<laughs>
<laughs>
แปลเงินเลขก็ว่าโอ้พี่บ้าได้เงินว่าซั่น มันดีแล้วพี่บ้าได้เงินซั่นดอก
ค่ะ ผู้ใดที่เป็น FC พ่อจ่อยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ถ้าชอบกะเข้ามาเบิ่งบ่ชอบกะผ่านอีพ่อว่า
แม่นครับ คันสอบพ่อจ้อยก็เขามาเบิ่งครับ
F
FC ตัวจริงของพ่อจ้อยนี่แล้วเพิ่นก็บ่ได้เว้าลำลีลำไรครับเห็นคลิปพ่อจ้อยนี่เพิ่นไปซื้อเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ลำลีลำไรแล้วก็บ่ได้ทาพร้อมครับ
ค่ะ FC ว่าบ่หัวบ่แม่นอัน5กับ6กับ4 5 4 6บ่พ่อว่าซั่น
บ่ต้องไปถึงพุ่นดอกมันหลายตัว
กาย FC แปลเอา ให้เพิ่นแปลเอานำ
มันหลายตัว
เห็นบ่พ่อจ่อยยานมันหลายตัว
กะบ่เป็นหยังพี่น้องพี่น้องคอมเมนต์มาพี่น้องก็ลองพิจารณาของตัวเอง แต่พ่อเพิ่นสิมั่นใจในตัวเลขที่เพิ่นตี แม่นบ่พ่อ
เฮานี่มันเป็นหยังคือหลายโพดหลายเหลียแท้ ผมบ่มีพ่อเซ็น
เต็มหัวได้บอกพ่อเฮา
ฮ่าฮ่า จังไดจังมาหาขึ้นหัว
หวีลงจากลงจากลงเฮาไปจับแม่มันอยู่ไสซั่นนี่
ผมคือบ่มีติ
ผมคือบ่มีมันคือบ่มื่นลงซั่นนี่ <laughs> มันเป็นหยังก็จับได้จับดีแท้ซั่นนี่หวีลงยามใดก็ไต่ยัวยัวยัวอยู่เทิงเฮาเทิงเนี่ยเทิงหัวนี่
ครับ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลจะมาตัวใดก็พอ
55กับ66ครับ
55กับ66
ค่ะ55กับ66
ก็คืองวดก้อนล่ะครับ
ครับ
พอดีบ่เลี้ยงเลขออกไปขนชิ่งลุกครับคันขนหัวลุกมันบ่มีขนหัว
วันนี้ก็ลูกอีกแล้วบ่
แม่นหนึ่งมันสิมีแนวมาสัมผัสพ่อจ้อยอยู่จังซี่ล่ะ
ครับ
กะซั่นพ่อจ้อยบ่กล้าเว้าว่าถูกเลขอีก มันสิมีแนวมาสัมผัส ก็คือเป็นความจริงนี่ล่ะ แก้แขวดำก็พ่อจ้อยก็บ่ได้ว่าเราตัวดิ
ค่ะ
เราก็บอกว่ากับแก่นปีนหัวลง อยู่เฮียนหลังเก่า เราบอก เลขตัวเก่าก็มาออกอีหลี นี่แหละ
ผู้ใดครับเป็นยายแขวดำ
ที่ว่า ก็คือคนขอมครับ
อ๋อเป็นเจ้าที่
คนขอม
ภูมิเพิ่นภูมิเพิ่น
เจ้าทางอย่างนี้บ่ครับ
อืม
ครับผม
อืม
คนขอมกับคนแปดศอกที่นี่ที่มาหาพ่อจ้อย
อยู่กับพ่อจ่อยบริเวณนี่บ่ครับ
แมนครับนี่ลงไป
อ๋อ
ท่มแต่กี้มันเป็นท่มครับเป็น
อืม
ครับ
ท่มเป็นดง
แสดงว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นดูแลอยู่นี่เนาะครับเนาะ
แมนครับแมนครับ
โอ้แสดงว่าสื่อสารกับเพิ่นได้เนาะครับเนาะ
ก็เพิ่นก็มาหาตลอดครับมา
เพิ่นมาเข้าฝัน
โอ้เพิ่นมาหาตลอด
หาตลอด แมนครับ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ก็ ให้พิจารณาเบิ่งเงินอยู่ในถุงเจ้าของนี่ครับบ่ต้องไปเดือดร้อน อยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อก็แล้วไป จ่ายครึ่งหนึ่งก็อย่าไปซื้อ
ครับ
เรียกเตรียมเรียกกันก็ อย่าไปฝืน
มันบ่ได้เต็มบ่ครับ
มันบ่ออก
<laughs>
บ่ทั้งมันแล้วรถ
นึกว่าหน่อย
มันออกตัวน้อยๆเห็นบ่ ตัวเฮาบ่เบาถึงมันเลยจังซี่ล่ะมันออก พอจ้อยให้ระวังว่า เหาขึ้นหัวครับ
ๆครับโต้นี่บ่ครับ
แม่นครับตัวเดียวแคนๆเลย
เฮาห้าเฮาหก
ตัวไหนครับตัวไหนตัวเดียวกัน
ก็คือ56ครับ
ครับวงกลมให้เพิ่นโดดเนาะครับเนาะ
แม่นครับผู้งบหน่อยเฝ้าไปซื้อเลยครับเฝ้าไปซื้อ
วงกลมเลยครับวงกลมเลยครับ
ครับ
มันเป็นตัวอื่นไปบ่ได้จังซี่นะมันเป็นตัวอื่นไปบ่ได้จังซี่นะ
ครับ พ่อจ่อยมีคำเตือนอยู่บ่ครับผู้ใดเป็นความดันสูงจังซี่ไหมครับ
ห้ามซื้อว่ะ
เออ <laughs> คันผู้ใดบ่มักพ่อใหญ่จ้อยเด้อคันผู้ใดเป็นเบาหวานความดันจังซี่
ครับ ครับ
จะเบิ่ง
คันว่าให้พ่อจ้อย คันด่าให้พ่อจ้อยแล้วนี่คันเศร้าด่าโลดครับ
ครับ
ถ้าเป็นความดันก็เบาหวาน
ครับ
เออ
ห้ามด่าเนาะครับเนาะ
เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่อยากให้ความดันก็เบาหวานเศร้าครับซุ่มด่าพ่อจ้อยดูๆครับ คันมันบ่เศร้านี่ห้าลังเทียมันหัวสากลงนะ
ครับ
มันสิยากครับ
เป็นคำเตือนของพ่อจ่อยนะครับ
แมนครับ อยู่น้ำพ่อจ้อยนี่อยู่ให้สบายครับ อยู่ชิวๆครับ
ครับ
อยู่ชิวๆแล้วก็คืออยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อก็ฟังพ่อจ้อยเว้าไปนัวหัวม่วนไปคือเว้าเรื่องนิทานนี่แหละ
ครับ
ก็ฟังซ้ำนั่น
เราความฝันใหม่ๆให้ฟังอีกรอบคุณพ่อจ่อย
ก็คือความฝันของพ่อจ้อยนี่เนาะ
ว่าเพิ่น FC เพิ่นจะตี ครับ
พ่อจ้อยนี่ หมู่ซุ่มหมู่พวกนี่แหละมาเอิ้นพ่อจ้อยไปจุดบั้งไฟว่าซั่น
ครับ
ไปจูดบั้งไฟว่าซั่นไปจูดไสล่ะนี่เด้ห่านมันอยู่ใกล้นี่ว่าซั่นพ่อจ้อยก็แบกบั้งไฟไปครับบั้งไฟหมื่นครับเป็นบั้งไฟหมื่นด้า
ครับ
บั้งไฟใหญ่คือเก่าล่ะบั้งซ้ำพ่อจ้อยจูดที่งวดนั่นล่ะ
ครับ
จูดขึ้นไปบั้งไฟบั้งนั่นนี่จูดขึ้นไปนี่ไปดีครับไปดีไปงามพร้อมเข้าขี้ฟ้าลิบครับ บั้งไฟบั้งนั่นไปย่างไปหายเลยครับ พ่อจ้อยก็เลย สะดุ้งขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมาว่าป๊าดบั้งไฟยังคือไปแห้งไปไกลแห้งจังซี่นะ
ครับ
ก็เลยลุกขึ้นมาก็เลยมาเขียนเลขไว้ บัดพ่อจ้อยก็นอนลงอีกนอนลงอีก ฝันว่า เหานี่เต็มหัวเลยเอ้า ผมกูคือบ่มีปานใดจังซี่นะ
ครับ
เหาอิหยังคือหลายแท้สินี่
ครับ
ก็เลยบอกแม่บ้านว่าเอาหวีมาหวีมาว่าซั่น เอาหวีเสนียดมาว่าซั่นปูผ้าลงกวดลงกวดลงโอ้ยว่ามันเหาเด็กน้อย
ใจยาว
จาก ไตยาวๆกำครึ่งมึกดำปื้อปื้อเหานี่จะตัวขนาด
ครับ เต็มหัว
แม่น
พ่อจอยก็เลย
นี่ล่ะพ่อจ้อยถึงมั่นใจ
ครับ
มั่นใจคักอีหลีคือตัวนี้
ครับก็เลยตีเป็นตัวนี้เลยเนาะพ่อจอยเนาะ
แม่นครับ
ครับสำรวจตัวกันนะครับ
อ๋อผู้ใดไปนำพ่อจ้อยครับ ไปได้เงินครับ บ่แม่นว่าไปเสียเงินนี่
สาธุ
ไปให้จื้อความฝันพ่อจ้อยให้ได้ครับ
ครับ
ผู้ใดจื้อความฝันได้ได้ลดเงินครับ ว่าพ่อจ้อยตีถือว่าอันว่าเฮาเต็มหัวนี่ครับ ฟังเบิ่งดีๆฟังเบิ่งคักๆครับจังค่อยเอาไปลงทุน บ่เพิ่นพ่อจ้อยนี่ บ่ฟังอีฟ้าขายลมครับพ่อจ้อยฟาดแล้วครับ
วาดอย่างเดียวบอกครับ
ฟาดอย่างเดียวแต่ว่าเจ้ามือจนได้ยู่ไว้ครับ ซ้ำนี่สะก่อน แต่ว่าไปเที่ยนาก็บ่ได้อีก ก็ได้ซ้ำนี่
เอาส่ำนี้ละติ
หันมาจังเลยพ่อ
พอจ้อยไป
นิดนึง
วังหนึ่งกันก็ไปฟาดบักเทือนบันนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ เจ้ามือได้ซุกเอิกไว้เลยบอกครับ
แมน คันผู้ใดใจน่ะเลขสามตัวน่ะ เลขสามตัวสองหางนี่คันผู้ใดใจครับ พ่อจ้อยบอกเลยว่าเลขมั่วนี่อาจสิออกทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับ
แต่จังจะเบิ่ง
หันมาให้ FC บุญธรรมเมืองน้ำเนี่ยครับ <laughs> อ่ะเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวสำหรับ
ครับผม อาจสิออกทั้งบนทั้งล่างครับ
ครับ
ถ้าจังจะเบิ่งว่ามันสิแม่นความพ่อจ้อยบ่ครับมันสิออกอีหลีบ่
สุกๆมันๆสุกูสุกคนขอบคุณพ่อจ่อยนะคะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ